เงินเดือนสูงเลื่อนขึ้นไป ใส่บาตรทำบุญเพื่อช่วยเกื้อหนุนศาสนาที่องค์พระศาสดาสืบทอดนานมายิ่งใหญ่ บริจาคเงินตราสร้างวัดสร้างว่าหน่อยเป็นไร ทำมากทำน้อยก็ได้ หลวงพ่อสายจะให้พร ไหว้พระสังทองที่เรือ
หลวงพ่อขวัญเมืองนะครับ
อันนี้สำหรับแจกโยมฟรี
อ๋อแจกโยม
<laughs> มีเยอะมีเยอะ
นะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากแต่ว่าเก่าๆที่ทันหลวงพ่อสายที่ว่าหลายปีแล้ว นะครับมีปาฏิหาริย์มีประสบการณ์นั้น บางรุ่นก็มีน้อยนะครับท่านรีบ
บางรุ่นก็มีน้อย
เหลือไม่กี่ชิ้นนะ
อย่างที่
ครับ
ญาติโยมนิยมกันก็คือยันสามดวงรุ่นแรก
ยานสามดวงรุ่นแรกประสบการณ์นะโอ้โห สุดๆ
ยันสามดวง รุ่นแรก
ครับ นี่แหละ นี่นางกวักก็ของพ่อสายครับ
นางกวักของหลวงพ่อสาย
อ๋อ
อันนี้ญาติโยมก็มา เช่าบูชาไปก็เรื่อยๆโยม
มาเช่าเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆนางกวักนี่มีชื่อเสียงมากเลยของหลวงพ่อสาย
ครับ แล้วมีประสบการณ์ไหมครับที่โยมมาเล่าให้ฟังไหมครับ
มีที่ญาติโยมมาเล่าให้ฟังบ่อยที่สุดก็คือมียันสามดวงแล้วก็ ยันสามดวงแล้วก็ มาเกี่ยวกับแคล้วคลาดโยม มีครั้งหนึ่งตอน ก็ ปีสองปีคือหลังนะ
ครับ
มีโยมพาหลานขึ้นมา
ครับ
บอกว่าไปนอนอยู่โรงพยาบาล2 วันบอกขับมอไซค์ไปซิ่งตอนคืน
อ๋อ
รถไปชนเสาไฟจนขาดครึ่งเลยรถมอไซค์
อ๋อ
แต่ตัวคนไม่เป็นไรแต่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลดูอาการอยู่2 วันก็พาขึ้นมา นั้นก็มีติดตัวก็คือยันสามดวงของหลวงพ่อสาย
โอ
แล้วก็ที่มี
้
อีกอย่างอีกรุ่นหนึ่ง ที่เห็นเลยก็คือ สาริการุ่นแรกสาริกาเมตตามหานิยมตอนนั้นหลวงพ่อสายยังอยู่
ครับ
ท่านยังอยู่แล้วก็มีโยม2 คนผัวเมียก็พาเอามาคืนหลวงพ่อ
อ๋อ
บอกว่ามีผู้หญิงติด ผู้ชายถือไปบอกมี กลัวจะมีเมียน้อยอ่ะนะ
อ่า
ก็ติด
อ่า
เมียก็ถือเอาไปประชดบ้าง
อ่า
ก็มีผู้ชายมาติดก็เลยพากันสองคนเอามาคืนหลวงพ่อ
อ่า โอ
คือถ้าอ้ยากมาคืนคนหนึ่งก็กลัวจะไม่คืนจริง
อ่า
อันนั้นเห็นเลยอันนี้เห็นเลยได้โอ้ก็มีคนนั่งดูก็เยอะ
เห็นกระตา ได้
ก็นั่งขำกันอยู่เหมือนกันแหละ
อ่า อ่ามาคืนทั้งผัวทั้งเมียเลย
มาด้วยกันสองคนสองคนผมเมียเลย
อ่า
กลัวจะไม่คืนจริง
เพราะว่าผู้หญิงก็มามีผู้ชายมาติดมาจีบผู้ชายก็มี
ผู้หญิงเนี่ยมี ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็อายุประมาณ30-40ได้แล้วนะ
อ๋อครับ
ก็กลางคนแล้วแหละแต่ก็ทะเลาะกัน
ครับ
เรื่องแบบที่ว่าผู้ชายก็มีติดผู้หญิง
อ่า
ติดสาวพาณิชย์อะไรก็นี่แหละ
อ่า
ส่วนผู้หญิงก็อ้าว มีหนุ่มน้อยมาติดบ้างแหละ
อ่า
ก็เลยเอามาคืนอันนี้เห็นเลยโยมอันนี้เห็นเลย
นะครับแล้วรุ่นอื่นมีไหมครับที่มีประสบการณ์ครับ
แล้ว ก็มียันสามดวงนี่แหละโยมที่ อยู่เรื่อยๆนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่สาริกาพญาต่อทอง
อ๋อ
สาริกาพญาเต่าเรือน
ครับ
นี่ อันนี้ก็คือ มีครูคนหนึ่ง อยู่ที่ชลบุรี อันนี้ก็ 2-3 ปีแล้วนะ 2-3 ปีขึ้นหลังแล้ว
ครับ หลวงพ่อสายจากไปแล้ว
ก็ร่างหลวงพ่อยังอยู่ตอนนั้นนะ
อ๋อครับ
ร่างท่านยังอยู่
ครับ
ก็พอดี มีครูคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นครูพระ
อืม
แล้วคราวนี้ก็มีคนมาติดต่อให้เลี้ยงปลาสวยงาม เลี้ยงปลาสวยงามก็คือพวกปลาหมอสีอะไรอย่างนี้ได้ยินว่านะ
ครับ ครับ
เขาก็ เอาที่ของพ่อตาเนี่ยมาขุดบ่อตั้งหลายบ่อเลยก็เลี้ยงปลาหมอสีเพราะว่า เขาจะมีเท่าไหร่เขารับหมด ได้ เชื่อเขาก็เลยทำ พอทำเสร็จแล้วก็โอ้โห ไปกู้เงินมาขุดบ่อ แล้วก็เลี้ยงลงทุนเลี้ยงปลาหมอสี ทั้งเพื่อนๆเขาก็ทำกันตั้งหลายคน ก็ไม่มีตังคืน
อืม
เขา
ครับ
ก็มาทวงก็ไม่รู้จะทำยังไงแหละ แทบจะลาออกจากครูเลยเพื่อจะได้เอาเงินก้อนมาคืนเขา พอดี มีคนแนะนำมา มีคนอยู่ใกล้ๆบ้านเขานะแนะนำมาให้มาเอาสาริกาพญาเต่าเรือนไปบูชา
ครับ
เพราะว่าของเขาบอกว่ากิตติศัพท์นะได้ยินว่าแค่คนเอาไปบูชาก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมรูปอยู่แถวนี้มั้ง
ใช่ใช่
รูป ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยเป็นตั้งหลายสิบล้านเขาว่านะเขาก็เลยมาบูชาเอา คือคนหมดทางอะนะ
ครับ
เขาก็เลยมาบูชาตอนนั้นก็มี มีหลวงพ่อนี่แหละแล้วก็มีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง อายุมากๆอ่ะนั่งอย่างนี้เขาเป็นคนแบบที่ว่า นั่งให้ญาติโยมบูชาวัตถุมงคลเป็นผู้หญิงนะ ก็มาก็ให้เขาบูชาไปทีแรกเขาก็บูชาไปตัวหนึ่ง 3,000 เป็น สาริกาพญาเต่าเรือนเป็นตัวใหญ่นะ
ครับ
ตัวใหญ่ปกติจะ 4,000 ลดลงมาเหลือ 3,500 ให้ครูนั่นแหละบูชาไป
อื
ของเขาอีกประมาณนักเดือนหนึ่งของเขามา
ม ครับ
ทีนี้ก็มีเท่าไหร่เขาเอาหมด
โอ้โห
มีเท่าไหร่ก็เอาหมด
สาริกานะ
ก็
พญาตะเรือน
สาริกาพญาเต่าเรือนตัวใหญ่นะ
ครับ
ตัวใหญ่ขนาดนี้แหละ
ครับ
แต่อันนี้หมดแล้วนะ
ครับ
ก็ไม่รู้อ้าว ก็ถือว่ามันเอาก็ มีญาติโยมมาบูชาวัตถุมงคลก็ถือว่าดีแล้วก็เลยเอาไป ก็ตอนหาได้อยู่ก็ เป็นเงิน 30,000 กว่าบาทอ่ะ ตัว 35,000
อ๋อ เหมาหมดเลย
เลยเขาไปให้
อืม
พี่น้องเขาญาติเขา
ญาติเขา อืม
ก็เลยบอกโอ้โยมทำไมเอาไปเยอะนึกว่าเขาจะเอาไปจำหน่าย
อ่า
นึกว่าเขาจะไปจำหน่ายต่อ
ครับ
โยมทำไมเอาไปเยอะจังเขาบอกว่าหลวงพ่อจำได้ไหมเมื่อก่อนที่ผมเอามาบูชาสันติกาพญาเต่าเรือนจากหลวงพ่อไปนะ ตอนนี้ปลาผมไม่พอจำหน่ายเลยหมดเลยของเขามาเอาทีเดียวหมดเลยผมรอดตายแล้วหลวงพ่อเขาว่านะ
อ่า
ผมก็เลยมารีบมาเอาเพราะว่าได้ยินหลวงพ่อว่าของจะหมด
อ่า
อันเนี้ย ก็ ถึงมานึกเสียดายโอ้ ชื่อยายล้านที่แกนั่งอยู่นี้นะ
ครับ
เป็นโยมผู้หญิงเนี่ย ยายล้านนี่เราลดราคาให้โยมของเขาไปเนี่ยตัวใหญ่รู้สึกจะหมดแล้วนะ อยู่ใต้โบสถ์มีเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้สิเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูพอไปดูจริงๆอ้าวตัวใหญ่หมดเลย
อ๋อ
โยมเขาไปหมด แล้วทีนี้ก็มา อีกประมาณสักร่วมปี เขาก็มาเอาอีก
อืม
อ้าวทำไมมาเอาบ่อยจังเลยโยม เขาบอกว่าอ๋อมีเพื่อนเพื่อนเขาฝาก
อยากได้
อยาก เขาก็มาไม่ถูกพอดีได้ผ่านมาก็มาแวะเอา ก็เลยได้สาริกาพญาเต่าเรือน
องค์เล็กไป
องค์เล็กไปแต่ว่าเป็น
เป็นทองเหลือง
ทองเหลือง
ทองเหลือง
เป็นทองเหลืองไปของเขาก็
ตอนนี้มียังมีอยู่ฮะ
น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแหละ